เฮ้ยอ้าว
เดี๋ยว จากข้างนอกเข้าไปนะเพื่อความปลอดภัย
เฮ้ย
ก็ไป military คนเดียว
มันอยู่บนหัววะมันลงมันมันจะลงไหนวะ
มันกลางมันกลางไปเห็นแล้วมันกลาง
มันแหลมกลางก็แย่แล้วเอ้ย
โอ้โห
มันกลางมันกลางแหลมก็
แหลมก็มี
มีคนอีก
มีมีสองตี้
เชื่อใครวะเนี่ยกูไม่มีปืน โอ้โหขอโทษเลยเพื่อน
แหลมตรงกลางมีนะ บอกเราหรือเปล่า เอาอยู่ข้างนอกกัน
อย่าไปห่วงโก้ไปดีเลย
เป็นห่วงเราเนี่ย
พี่โก้ น่าจะแดนซิ่ง
โอ้โหรัดตัวกูเนี่ยนะ
เราเราเราอาจจะแดนก่อน
เดี๋ยวจะเชื่อโดนลัด โอ้โห
เดี๋ยวสิ
แม่งก็ยังลัดผมได้เนาะ
เหี้ย
เรียบร้อย
ผมไปหนหลัง
อ๋อไม่ใช่ ไปละไปละ
ไปด้วยเอ้ยเฮียมันอยู่บ้านนี้
เหี้ยมันขับขึ้นไปช่วยเพื่อนเหรออ๋อ
เฮ้ยมันมันทิ่ม
มันอัดการกับมันอัดการมันคุณภาพกับบักกี้มาเร็ว
เราเดินเราเดินชิดได้นะ
เฮ้ยมันหมดมันหมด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 
ได้ได้ใช่ใช่
เดี๋ยวฉีกขวาให้
เหลือตี้ใหม่เหลือตี้ใหม่ที่มาเหลือตี้รถจิ๊บไอ้ตี้บักกี้หมด
ไม่เดี๋ยวผมผมผมขึ้นสูงสูงนี่นะ
Marked a location.
ผมวัดดีป่าวะทุกคน
ยังไม่รู้ว่าผมผมเนียนมา
อ่าอ่า
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงพี่โก้
เฟียสเฟียสต้องเล่นช้าสุดนะเฟียส
ไปไปไปเฟสติ่มมัน
ไม่เฟียสเล่นก็ได้
พี่เฟสติ่มอยู่เฟสติ่มไปเดินไม่ได้มันอยู่บนหัว
มันอยู่นี่สองอะ
เดี๋ยวหาเปิดให้
มันอยู่ไหนเพชรเนตได้พี่ดิมันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ด้านหลังเลยมันอยู่ด้านหลังเลย
ใจใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวหาเปิดให้
อ่าเดี๋ยวรอกลับมาให้ก่อน
น่าจะน็อกได้หนึ่ง
มันยังไม่โผล่ฝั่งผม
โอ๊ย เสือกถือระเบิดเฮ้ยไม่ได้ถือปืนไปยิงฟรีเมื่อกี้
โอเคน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง โอ้โหไม่ทัน
ไม่ไม่เพชรหลบได้บาสก็ช่วยไปหน่อยดิ
เจ็บ
น็อกน็อกน็อก
สวยบาสมาช่วยไปหน่อยดิ
มันเจ็บไปตัวหนึ่ง
พี่อย่าน็อกนะพี่พี่ดีเพิ่งน็อกนะ
น็อกอีกหนึ่งน็อกอีกหนึ่ง
เมื่อกี้ไปยิงหลังฟรีเลยแม่งเพชรถือถือระเบิดโทษวะ
ผมผมแตะผมแตะเฟียสพี่
ไอ้ระเบิดไอ้ระเบิดด่วนอะเพชรกดแตะปืนแม่งมันยังเป็นระเบิดให้เพชรอยู่อะดิ ตรงหินน็อกแล้วใช่ไหมพี่ดี
อ่าตรงหินน็อกแล้วไม่รู้มันคันขับไปไหนแล้ว
อุ้ยขอบคุณพี่พีดาวห้าร้อยดวงนะครับขอบคุณน้องป๊อปอายดาวสี่สิบห้าดวงด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
มันอยู่ตรงไหนอะพี่เดี๋ยวผมเนี่ยข้างบน
ข้างบน
โอ้โหเกือบ
มี
สอง
ตาย
หินน่าจะมีหนึ่ง
มันหลบฝั่งพี่ใช่ไหม
ดีนังว่าเข้มกว่า
ใช่
ตอนนี้ได้ปิดไปบ้างสักตัวหรือยังอ่ะพี่ดี
ไม่ได้ปิดเลยอยู่ข้างบนสองดูไปแล้วอ้าวแล้วหนึ่ง
น็อกน็อกข้างบนน็อก
ตอนนี้สวัสดีครับพรุ่งนี้แข่งไหมครับแข่งครับแข่งแข่ง
ตัวนี้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนคนซ้อมด้วยเปลี่ยนเอาไมโครบอยออก
พรุ่งนี้ไม่เลื่อนแน่นอนเพราะว่าถ้าเลื่อนนี่คือเราบินกลับไม่ทัน
อืม
แต่ว่าเล่นดีนะ อีกคนหนึ่งเล่นดีมากเลย
แล้วพี่อาร์ตเพิ่งมาภาควันแรก ยังไม่ทันได้ภาคเลย
เฮ้ยเจอคน
เฮ้ยมีรถดัก
ถึกเกิน
ครับถ้ามีลูกจะซื้อรถอะไร
นี่ใครบอกพี่
ไหนอะรถอะ
ดีครับ
เฮ้ย
เกี่ยวอะไรกับภาคชัดเนี่ย
ไม่มี
คนฮัลโหล
อะไรคนเหรอ
ไม่ไม่มันยิงบอท
อ๋อคนคนสโมก
อ๋อ
พี่โก้ยิงตายไปตัวนึงแล้ว เหลืออีก โดนน็อกน็อกต้นไม้น็อกแล้ว
เงินอะไรแล้ว
มันอยู่สามชั้นไปได้ล็อกได้
สามชั้น ผมชนเลยนะพี่ดิ
อืมชนเลยชนเลยไม่ต้อง
ระวังล่วงนะหัว
ไม่ต้องห่วงอยู่ในจุดที่มันยิงไม่ได้ อยู่ไหนวะไอสัตว์
อ้าวอยู่ไหนวะ
บนหัวบนหัวแล้ว
อ๋อข้างบน อ่า
ไอปาเนตอ่ะ
ไม่เน็ตละ
โดนดัก โอเค
หมดปะ
อืมหืมหืม
ยัง ยังดาวใช่ไหม
เฮ้ยขอ
โอเคซ้ำอยู่
อ๋อคนละเล่นแล้ว
เล่นอะไรอ่ะ พี่เอาไปเลยคูณหกอ่ะ ฮะผมไม่ได้เอาภายในไป
อืมไม่เก็บแผนหรอกครับเชื่อผมดิมันจะเก็บแผนอะไรหกตา <laughs> เฮ้ย
โอ้โห
รถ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 
รู้แล้วผม
ยาวแล้ว มันจอดมันจอดเราจอดฝั่งนี้เราจอดฝั่งนี้
ไม่มีรถมาอีกคันหนึ่งพี่จากด้านหลัง จากด้านหลังจากด้านหลัง
อืมไม่ต้องหยุด
ไม่ใช่มันขับไปแล้วเหรอวะ
ทางยังไม่รู้ว่ามันจอดจอดได้
อ๋ออยู่อยู่จอดจอดจอด
ไม่มันจอดมันจอดมันจอด น็อกหนึ่งพี่เดินหน่อย อุ้ยเชี่ยอยู่หลังเนี่ย หมดหมดหมด
ผม
โอ้โห
บาท
ให้
ไม่ได้สัก
เดียวใครได้วะ
ตายเถอะ
ตัว
ตัวเนี้ย
เนี่ยวิ่งเลยกันทั้งคู่
ที่เล่นมีตั้งเยอะแยะทำไมมันมาอัดอัดอัดรถกันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
นี่เอดับ
อืม
ไม่รู้
นี่เอดับ
อ่า
เราชนบ้านเล็กได้ปะ
จะทิ่มเลยเหรอ
ทิมบ้านเล็กได้ปะ
อ้าว
เดี๋ยวทิมโกดังนี้ก็ได้ทิมหมดนี้ก็ได้ได้อยู่
มีสองคนครับ
ทิ่มแล้วทิ่มแล้วเนี่ย
โอ้ทีมปิดประตูด้วย
ใจเย็นนะ
บนบ้าน
ขึ้นปะ
เน็ตได้
เชื่อไม่โดน
เน็ตเน็ตก่อนนะเอ้ย มันโดดมันโดดชัวร์ ใช่ปะ
ใครปาเน็ตลงมาวะ
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้บนหลังคา
อยู่บนหลังคา หมดหมด
ไม่หมดไม่หมด
ข้างนอก
อะไรวะ
ทำไมตัวบนหลังคามันตายเลยวะมันคนละตี้เหรอ
ใช่ใช่บ้านนี้บ้านนี้
เหรอ
เฮ้ยมันคานอยู่พี่
ไปดึงยานะพี่ขึ้นเลย
สวย
นิ่งทำไมช้าน้องสาว
อืมปาดขวา โคตรวิกฤตปาดไม่โดนเกือบตายเอง
เฮ้ยกระตุกกระตุก
มีคน
เจ้าวะ
ตรงนู้นไอ้เชี่ยใครลงอ่ะ
โอเค
พี่โก้ตกรถบาสพี่โก้ตกรถพี่โก้ตกรถ
อ้าวใครโดด น้ำมันหมด เฮ้ย
โอ้โหเหลือเชื่อ
หมดไว้เชี่ยแล้วทำไมเราไม่เอาไปเอารถตรงนี้
เอา
เนี่ยเดี๋ยวไปเอารถก่อนพี่
เดี๋ยวจะไปด้วยกัน
ไป
นี่บ้านนี้
ถ้าไปรับ ไปเอารถไม่ได้
สวย คำนวณเป๊ะ
นี่หมดพอดีเลย
พอดีเลย
มันอยู่มาร์คฟ้ามันอยู่มาร์คฟ้า
คำนวณไว้เป๊ะ ไปพี่
ไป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 
Let's go
เฮ้ยขึ้นไม่ติดขึ้นไม่ติด
หลังคาเห็นเปล่าเล็งมาทางเรา
มึงลงทำไมอ่ะ
นี่ระเบิดมัน
ยิงไม่โดน
เห็นคนเล็งไม่ได้เลย
เล็งมาอยู่ๆก็หันกลับงงเลยครับ ไม่ใช่ว่าผมแม่น
รู้เปล่าว่ามึงเล่นในเนี่ย แต่บ้านมันอยู่บนหลังคานะ โอ้ร้อยนัดด้วยว่ะ
อุ้ยร้อยนัด
เรียบร้อยครับ
เหี้ยแล้ว
มาเถอะร้อยร้อยนง
มานี่
ผมปาเน็ตมาห้องเล็กนะ
ร้อยนัดอะ
หลังคานะ
ไม่โฉด
ด้านบนมีนะ
ห้องห้องห้องเล็กกับห้องห้องใหญ่เฮ้ยกอนคอย ดีเลยวะ
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว ปาไปปาไปปาไปมันอยู่อีกฝั่งนึงโอ้โหมาฝั่งเดียวกันหมดเลย ใครเป็นข่าววะเนี่ยเยอะๆไปหมด
น็อกน็อกน็อก
เหรอ
เนี่ยเขาโดนลุม
น้องน้ำ
ตายนัดเดียว
น็อกน็อกน็อก
ข้างบนล่ะข้างบนตายอย่างไรร้อยนัดอะ
ไม่ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
เออ
ตัวนี้ก็ระดับอีก
หรือว่าเขาจงใจปรับเน็ตว่าเวลาปาแล้วมันปารัวไม่ได้ต้องดีเลย์
มีใครตาย
คือไม่ตาย ไม่ตายเว้ย
อะไร
เข้าแล้วยืนนิ่งกันทำไมอ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียว
งงเลยที่แรก ปืนมันเพิ่งโผล่
แล้วดีแม่งเอาแต่แช่งผมว่ะทุกคน
อุ้ย
ไอ้วงเรา
อีกตีกว่า
ไม่ไม่ได้ดิมันนอนอยู่ตรงระเบียงเพชรเพชรจะยิงยังไง
นี่ไงยิงได้ปะล่ะ
นี่ไง
นี่ไง
แม่งอยู่ข้างบน
เรียบร้อย
โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่มีรถด้วย
ยิงได้เลย
เล่นรอยนัดหน่อยครับได้ครับได้ครับแป๊บนึงฮะเดี๋ยวไปเก็บรอย
ข้างบนไหนวะ บนหัวเลยเหรอ ข้างนอกใช่ปะ
เออ
นัดกัน
ไม่ไกลไกลมาฟ้ามาส้มมาส้มแต่ไปได้อยู่
โดนปิดปะ
แป๊บนึงนะทุกคน
โดนปิดปะ
ไม่ผิดไม่ผิดแต่ได้แต่ได้
ศพนี้ไม่ใช่แปลว่าศพ
มาให้หน่อยดีเผื่อเห็น
ด้านบน
วิ่งมาแต่ได้จริงแต่ได้จริงเชื่อดิเชื่อใจ
ไม่แล้ว
มาคอม
กันลองเชื่อใจกัน
โอ้เชื่อใจอีกแล้ว
ไม่มีต้นไม้บังวิ่งมาเลยไม่ต้องสโมกนะวิ่งมาฟรีๆเลย
ตะบาบอกเชื่อใจแล้วเหรอ
โอ
แต่สโมกมันจะมองมันยังไม่มอง
้ บ้านเนี้ยมันมอง
ไอ้บ้านเจ็ดทีไม่บ้านเจ็ดทีมันไปโฟกัสนู่นแล้วมันไปมันไปโฟกัสนู่นแล้ว
หมอเถอะมันเน็ตมาละ
วิ่งมาวิ่งมาออนไลน์ มันไม่แม่นมันไม่แม่น เออโดนไปดีแล้ว
ตัวที่ยิงตัวบอก
โอ้ยเฮียเออ
ขออย่าน็อกขออย่าน็อกโอ้โหเฮีย
เรียบร้อย
กู ไม่ล็อกระบบอย่างดิจิตอลอ่ะเมื่อกี้
เวทีที่ผมบอกเนี่ยแหละ
Marked a location.
ถ้าบาสล็อกระบบอย่างดิจิตอลไม่ตายอะเมื่อกี้
มันยิง
ทุบบัสได้แต่ผมตาย
โอ้ต้องเอารถมาพี่ ต้องเอาต้องเอารถมา
ของผมอะชุบได้
เฮ้ยไม่ได้ได้ได้พี่เนี่ยเนี่ยพี่พี่วิ่งไปเอารถ
ชุบได้แต่ว่าโดนระยะสุดท้ายมันยิง
เฮ้ยมันกำลังไปหาไม่ไม่ได้แล้ว
มาร์คเหลืองอะ มันชิดต้นไม้แล้ว
Watch out!
คิดแล้ว
พี่เก็บ เอ็ม เค มาทำไมเออไม่ได้ใช้
ต้นไม้ละ
ไม่เอาแบบรถเฟียส <laughs> ไม่เอาแบบรถเฟียสผมชุบได้ผมชุบได้แต่เมื่อกี้มันเป็นได้ผม
มันอยู่หลังต้นไม้
Enemies ahead!
กูว่าอยู่ได้ยินเสียง
คือสโมกหมดผมโดนฟาร์ม ฟาร์ม
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกมันจะตายแล้วหลังต้นไม้พี่หลังต้นไม้ข้างหน้าพี่พี่โก้อะต้นไม้ซ้ายสุดต้นไม้ขวาสุดอะ
เออ
ข้างล่างอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
พี่ยิงน่าจะยิงคนพี่อะ
ไม่ได้คิวด้วยยัดเท่ แค่คนเดียว
อื้อหือตัวเดียวด้วย
เหลือคนเดียวอยู่ตรงนี้ที่มันยิงกูอยู่ตรงนี้ มาฟ้า
เหลือหนึ่งหนึ่งเหรอเนี่ยเหลือหนึ่งหนึ่งเหรอ
เหลือหนึ่งหนึ่งมาฟ้า
บ้านมันอยู่ได้นะพี่ บ้านมันในวงขอบวงนิดนึงอะ
เฮ้ยเหมือน
เอ้ยมันอยู่ในบ้านแล้วปะเมื่อกี้
ชื่อ มันชื่อว่า เอ็กซ์ อี แดนไปแล้วมั้งเหลือตัวเดียว
พี่เห็นมันแล้วเหรอ
อืมเมื่อกี้ผมก็เห็นมันอยู่นั่นแหละ
โอ้โห
เอาด
อ้าว มันิวิ่งนี่
เจอ drop shot
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ด้วยเนี่ย
เจอ drop shot
ถ้ามันดอกช็อตอะ
อืม
ของจริงวัดตะกง
ทำเป็น เอาสิบสองลง military ไปไปบู๊คนเดียวอ่ะแค่ดิโก้
เออเหมือนเล่นคนเดียวอะครับตอนเนี้ย
รอดไปได้ไง
<laughs> เออ